ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาว
เดินไปทางนี้ได้ไหม
หาตัวตั้งไหนก็ได้ฮะลองเดินดูฮะ โอ้ เดินได้ไวฝ่อเลยนะเอาพอแล้วครับกลับมาเลยครับ อ๋อ นี่คือ อ่าคุณเล็กลักษณะที่เป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้บางถ่ายถ่ายให้ดูเต็มตัวหน่อยนะตั้งตั้งขออนุญาตตั้งถ่ายตั้งแต่หัวจนเท้านะ ว่าเออนี่เป็นเป็นอยู่คือโรค อ่า ปอดใช่ไหมฮะ ปอดแล้วก็หอบหืด
หอบหืด
หอบหืดที่เป็นอยู่ อ่าผอมมากวันนี้เรามาถ่ายทำกันวันที่
วัน
แปด
วันวันที่
เก้า
เก้าค่ะ
อ๋อวันที่เก้ามิถุนาเนาะ ถ่ายทำกัน
นี่เหนื่อยไหมคะ เดินรอบหนึ่งรู้สึก
นิดนิด
เหนื่อยนิดๆเนาะ
เหนื่อยนิด
แต่ตอนก่อน
อืม
เหนื่อยเยอะ
ไม่ได้เลย
เหนื่อยเยอะ
ไม่ได้เลย
อืม
อืม
โอเคเนาะ
ตอนนี้ก็นอนหลับสบายดี
นอนหลับสบาย
เมื่อก่อนนี้นอนไม่หลับเลย
เมื่อก่อนนอนไม่หลับ
นอน
ขึ้นไม่ค่อยเหนื่อย
เดินไปไหนตอนไหนได้สบายเลยไม่เหนื่อย
ได้ได้ เริ่มวิ่งได้แล้วเลย
ว่าฮะเริ่มวิ่งได้แล้ว
วิ่งได้
อืม
ลองเดินแบบกระฉับกระเฉงเลยว่าเราเดินเร็วได้มากน้อยแค่ไหน
อืม อ๋อ
จากแรกๆช่วยเหลือตัวเองเดินไม่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วเราเดินไวขนาดนี้เรารู้สึกเหนื่อยบ้างปะ
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แต่
ไม่ค่อยเหนื่อยจากที่เมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนนี้โอ้หอบเหนื่อย
เดินขนาดนี้หอบเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไวอย่างนี้ด้วย
ค่ะเดินค่อยๆย่องย่อง
ค่อยๆย่อง ก็หอบเลย
อ๋อ
อืม
แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าสมาชิกทั้งบ้านกินยาหมดเลย
ให้พบคำตอบว่าบนทางเดิน